กลิ่นอะไรคะ
ได้กลิ่นยังไง
เต้าหู้คิดว่ามันคือกลิ่นอะไรลูกได้กลิ่นไหมเต้าหู้คิดว่ามันคือกลิ่นอะไร
กลิ่น มีกลิ่นไหม พูด
ได้กลิ่นไหม ไม่คะ
แก้วที่สอง คนนะคะเตรียมอุปกรณ์มาแล้วคุณครูนะคะจะให้นักเรียนหยดนะคะของเหลวที่อยู่ใน แก้วลงไปนะคะแก้วที่หนึ่งหยดโอเคแก้วที่สองแก้วที่สองกี่หยดคะ สองหยดอ่ะนับหยด หนึ่งโอ้สองการหยดเป็นอย่างนี้ลูก การหยดหยดอย่างนี้
ตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ แก้วที่สองกี่หยดคะ
สอง
แก้วที่สองกี่หยดคะ
สอง
สี่หยด อ่ะดมไม่มาดมตรงนี้แก้วที่หนึ่งอ่ะดมทุกคนแก้วที่หนึ่ง
อ่ะดมแก้วที่หนึ่งก่อน
แก้วที่สอง
อ่ะแก้วที่หนึ่งนะคะ
ก็คือปริมาณน้อยมากอ่า จนมาถึงน้ำส้มสายชู สามสิบสองหยดซึ่งมีปริมาณมากฉะนั้นกลิ่นที่จะมีกลิ่นแรงมากที่สุดแก้วไหนคะ แก้วที่หกซึ่งมีกี่หยด
สามสิบสอ
สามสิบสองหยดนะคะ
ง
ลองเปิดแผ่นกิจกรรมของเราที่แต่ละคนได้รับมา
เปิดเปิดเปิดออกมา
เลขสี่อะไรลบมาลบเร็ว
อันนี้นี่เขียนทำไมถูกไหมลูกเขียนเขียนลงไปเขียนเข้ม
แบบนี้นี่ตรงนี้ต้องเลขสี่เขียนแล้ว
ๆเขียนทำไมถูกตรงหมายเลขสี่ลูก
แปดสิบหกก็ได้กลิ่นหมดอ่ะ
วันนี้เขียน
โอเคนะคะจากที่เรานะคะได้ทำกิจกรรมเรื่องการได้รับกลิ่นนะคะคุณครูให้ตัวแทนสองคนนี้นะคะออกมานะคะนำเสนอนะคะผลการทดลองของตัวเองนะคะอ่าเริ่มจากกลุ่มของเฟอร์รี่อ่าเฟอร์รี่แก้วที่เฟอร์รี่ถือออกมาคือแก้วใบที่เท่าไหร่คะ
ไปที่
หกใบที่หกอ่าเฟอร์รี่ถือใบที่หกออกมาเริ่มจาก ใบที่หกมีกลิ่นเป็นยังไงลูก
แรงนะ
อ่ามีกลิ่นแรงที่สุดแล้วของน้อง
ออมแอม
ออมแอมถือแก้วใบที่
หกค่ะ
อ่าถือใบที่หกออกมาเนื่องจากอะไรคะ
กลิ่นแรง
อ่ากลิ่นแรงนะคุณครูถามก่อนนะคะนักเรียนทุก คนดูด้วยกันนะคะอ่ะนักเรียนคิดว่าปริมาณของน้ำส้มสายชูที่เราหยดลงไปมีผลต่อกลิ่นไหมคะ มีไหมคะ มีถูกต้องไหมคะอ่ะและแก้วที่มีกลิ่นแรงที่สุดคือแก้วที่ สามสิบ
สามสิบหก
อ่าแก้วสุดท้ายที่เราหยดจำนวนกี่หยดคะ
สามสิบสอง
อ่าสามสิบสองหยดลงไปแสดงว่าหากเราใส่น้ำส้มปริมาณมากกลิ่นก็จะเป็นไงคะ
กลิ่นแรงหรือไม่แรง
กลิ่นจะแรงหรือไม่แรงลูก กลิ่นก็จะแรงนั่นเองโอเคปรบมือให้น้องออแก